สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอการเขียนแบบด้วยโปรแกรม SolidWorks ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำตัวก่อนครับ ผมชื่อนาทีนะครับ เป็นคนอีสาน เว้าลาวได้ ถนัดเลยครับ ภาษาไทยไม่ค่อยถนัดครับ วันนี้จะมานำเสนอการเขียนแบบด้วยโปรแกรม SolidWorks ตอนนี้ก็จะปูพื้นฐานให้เป็น เรื่องสเก็ตครับ วันนี้จะเขียนสเก็ตแล้วก็จะขึ้น feature เป็น weldment เริ่มแรกเลยเปิดหน้า SolidWorks ขึ้นมา New Part ขึ้นมาไปที่ Front Plane ก็เลือก Center Line Center Line นี่สำคัญครับ ชิ้นงานทุกตัวต้องสร้าง Center Line ให้ เพื่อความง่ายในการเขียนของชิ้นงานนั้นๆสำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นก็ไม่ทราบเหมือนกัน บอกขนาดป้าย600สูงเป็น ทำไมพวกไม่บอกขนาดให้วะเนี่ย ไม่เส้นเลยสูง600 6,000เนาะ เอา2 เมตรก็ได้อะ2 เมตร นี่ใช้ mirror ก็ติ๊กที่เส้น ติ๊กที่เส้นแล้วก็ติ๊กตรงที่เนี่ยครับจะมี รูปบอกแล้วก็เราก็ไปติ๊กตรงเส้น center line มาแล้วข้อดีของการ mirror สมมติบอกไปแล้ว เขาก็ขยับไปทั้งพร้อมกัน ขยับไปแบบพร้อมกันเลยครับ sketch fully define แล้วพร้อมสิขึ้น feature แล้วยัง ทีนี้ก็ไปสร้างตรงเส้น ขั้นบันไดก็แล้วกัน ปึ๊บ กี่ขั้นดีสามขั้นก็แล้วกัน สร้าง center line ขึ้นมา มันไม่เป็น center line ก็เปลี่ยนได้ครับ ติ๊กเครื่องหมายครั้งหนึ่งแล้วก็ไปที่ center line บอกเขาว่า3ช่องนี้ผมให้กำหนดขนาดเท่าๆกันนะ บอกขนาดไป 500จะขยับเท่าๆกันหมดเลยนะครับ Sketch Fully Define แล้ว บอกขนาดเป็น400ก็ขยับหมด แต่ถ้าเราจะไปบอกขนาดทุกๆตัวได้ไหมได้ แต่ตอนแก้ก็ต้องแก้ทุกๆตัว โอเคงั้นไปที่ feature weldment weldment เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็แล้วกัน ทุบ เป็นเหลี่ยม ขนาดก็ 2 นิ้วบ้านเหรอ ฮึบ ฮึบ แล้วก็ปั๊บเข้าให้ปั๊บ ปั๊บเข้าให้ปั๊บเข้าให้ โอเค เรียบร้อยแล้ว รูปบันได สั่งให้ เรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมนะครับ material เป็นบันไดเหล็กกันแล้วกัน จะได้400บาทแล้ว ชั่งน้ำหนักไปที่ evaluate แล้วก็เนี่ยรูปตาชั่งเลยครับ บันไดตัวนี้หนัก 25 กิโลโอ้ตัวนี้สามารถ ใกล้เคียงเลยนะครับ น้ำหนักตัวนี้ ถือว่าโปรแกรมตัวนี้ทำได้ดีเลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ก็ผมปูพื้นฐานให้ครับ อย่างอื่นทำได้ไหมได้ครับ สร้าง mesh assembly isolate BOM ที่เขาเรียกกันนะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรบ้าง ไอผมก็ละไว้ในทางที่เข้าใจ วิเคราะห์งานความแข็งแรงโฟลม ไปถึงการ render ภาพ ตรงนี้ผมจะ add ลงไปในวิดีโอต่างๆ สามารถติดตามผมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ